สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กับผมเองนะครับ เอ เอ็น เอ็กซ์ ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาอัด เกม Among Us นะครับ ไปไปกันเลย โอเค ก็ได้ละ Speed Player หนึ่งหนึ่งเองเหรอหนึ่ง x เองเลย Start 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 โอเค Start แล้ว กำลังจะพิมพ์เลย โอ้โหแม่แบนะ ถ้าวันนี้เล่น Among Us ในคลิปแล้วได้ไม่ได้เป็นแต่พอเล่นในแบบว่าตอนที่แบบว่าไม่ได้เป็นไม่ได้อัดคลิปได้เป็นตลอดเลยเกือบตลอดอะ รูดบัตร นี่รูดบัตรขั้นเทพ เออเช็คหน่อยว่าใครอยู่ตรงไหนนานเกิน เดี๋ยวดูเช็คตรงเดี๋ยวดูตรงห้องไฟ ตอนนี้มีคนอยู่ห้องแอดมิน เออหนึ่งคน ตอนนี้มีคนอยู่ห้อง เนี่ย ชมพูออกเหรอ นั่นไง บี้เดอะสกา ล้อเล่นล้อเล่น พี่บี้ไม่ได้มาหรอก
อยู่ที่ผีแล้วผีมันมันไม่มีผีมันมีหน้าต่างด้วยมันมีแสง
โอเค โหวตโหวตใคร สตาร์ท สตาร์ทดิ ออกดีกว่า หาแบบอื่นดีกว่า ดีนิ้ว โอ้ยเข้าไม่ได้อีก ดีนิ้ว ดีนิ้วได้เข้าได้เลย เฮ้ย ได้เป็นสีแดง yes yes เขาบอกว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้าย เมื่อกี้เต็มสิบคนแล้วแต่ดันไม่เริ่มเฉย ขึ้นก่อน สตาร์ท เริ่มแล้ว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  โถแค่เป็นครูเมท สีแดงเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายเลยนะเนี่ย มี quest สแกน เพื่อนดูแล้วมี quest สแกน เย่เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเย่เอา เจเจ โจรฆ่า สีแดงปลอดภัย โอสเฮปไปก่อนไม่มีหลักฐานอะไรมาก ครบ โครนโครนไม่รู้คนนี้อ่านว่าโครนเปล่าแป๊บหนึ่ง คนเนี้ย คนนี้ไม่รู้อ่านว่าโครนเปล่าโครนโครนโครน โครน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  โครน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  โครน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  เฮ้ เรียกประชุม เฮ้ยทำไมเร็วจังอ่ะใครครับกปตปรุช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 สเดสุดีสเดปุกจุง เขาบอกว่าอะไร บลู โครนเหรอ โอเคโอเคโอเค โครนเหรอ แต่ถ้าเออ เดี๋ยวใครอะ น้ำตาลถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่น้ำเงินไม่ใช่นะต่อไปตาน้ำตาลที่ต้องโดน โหวตออกแล้วนะ ตอนนี้เออผมมี quest สแกนนะครับ แต่ผมขอไม่ทำให้สำเร็จก็แล้วกันเผื่อคนเผื่อมีคนมาดู เผื่อมีคนมาดูนะครับ เอ้าเป็นด้วย ฮึบ สแกนเลยดีกว่า เขียวเข้มตายไม่นะเพื่อนไม่ เห็นเขาว่าสแกนไม่เป็นอะ Pink is imposter Pink is imposter เอ้าไปโหวตขาวทำไมอ่ะ ขาวไม่ได้เป็นขาวเป็น crewmate ขาวเป็น crewmate นั่นไงว่าแปลว่าฆาตกรไปโหวตด้วย โอ้ยจะนี่คือฆาตกรสายตัดไฟ ฆาตกรสายตัดไฟ โอ้ย จะตัดไฟทำไมวะเนี่ย จนคนเขารำคาญหมดแล้ว มีด้วยเหรอ ฆาตกรสายตัดไฟ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเจอฆาตกรด้วยนะอ้าวเพื่อนสวัสดี ฉันคือ crewmate เนี่ยฉันคือ crewmate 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 เอ เอฟ เค หลอก เอ เอฟ เค หลอกว่า เอ เอฟ เค แล้วก็เดินหายไป โอ้ย ฉันเกลียดชมพู อีกสักเกมนึงก็แล้วกันอยากเล่น เดี๋ยวขอคิวก่อน เฮ้ย พาไปไหนนี่ ไปประสา สวัส สวัสดี เวน โอเค ได้เริ่มแล้ว ดูซิว่าผมจะได้เป็นอะไรนะครับ โอ้เข้าไปไปไป ฆาตกร ฮะ ขับตบลูชขับตบลาชขับตบลูชขับตบลาช ขับตบลูชขับตบลาชเนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าตบลู กระหน่ำกระจุยจะตุยจะตุยจะอะ ใครเคยฟังเพลงเออวนทอนแทนบอยไหมครับ ถ้าใครเคยฟังก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยฟังก็บอกว่าเคยฟัง เดี๋ยวเขาโอ้โหสีดำสวยดิ สีดำเห็นเต็มเต็ม สีดำจะบอกว่าอะไร เพื่อผมสวย In admin not me อย่ามาโกหกเลยไอ้ม่วง โอเคสวย โอเค no no red red อยู่ใน med bay แปลว่าสีแดงอยู่ในห้องพยาบาล ปุ๊บจะบาบาปุ๊บปะบาบาปุ๊บปะบาบา โอ้ยม่วงชอบโกหกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ ไม่ใช่ฉัน อย่ามาโกหกเพราะสีดำเห็นเต็มเต็มเลย แต่น่าจะไม่ทันแล้ว Red Board Purple การสั่งด้วย มีเสียงคนบนท่อในชีวิตจริงเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามีฆาตกรอยู่แถวนี้ ไม่ เนี่ยเก้าอี้ลม Red body จะได้มันจะได้จบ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  Red board สวยดิ สวยพี่สวย แต่สวยพี่สวย แต่สองสวยพี่สวย โอ้โหกินเล็กจัดจนออกเลย เพื่อนจะบอกว่าเฮ้ยอุตส่าห์ทำเนียนมาก เขารู้ได้ไงอ่ะแต่ที่จริงสีดำมองสีแต่ที่จริงสีดำเห็น ต่อหน้าต่อตาสีดำเลย ดูทางอย่างรวดเร็ว ต่อไปไปที่แอดมิน มา ดูนะทุกคนผมจะรูดบัตรทีเดียวได้เลยตึ๊ดๆนี่ง่า ไปเช็คในห้องปืนหน่อย ออกมาแล้วอ๋อแดงกด กดทำไมอ่ะ ฮะกดทำไมฮะฮะฮะหาเรื่องเหรอ ฮะแดงหาเรื่องเหรอฮะฮะหล่อเล่นหล่อเล่น อ่าผมพอก่อนกันแล้วกันนะครับ พอคลิปเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ